ว้ายปลาตัวนี้ครับ เอาเอานั่นนั่นนั่น <laughs> มา นี่คือหมอหมอบ่หลังนี่อยู่บ่นี่ อยู่บ่ นั่นนั่นยังดิ้นดิ้นอยู่ครับ ยังดิ้นอยู่ โอ้โหโอ้โหตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่เดี๋ยวเราหาหมองแก่ขึ้นก่อน สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเที่ยง เที่ยงกว่าๆแล้วครับเกือบบ่ายโมงที่เขาเที่ยงแล้ว บ่ได้ออกหากินหลายมื้อครับ สองสามมื้อข้าแต่อันนี้ยาก ยากเฮ็ดอันนี้เขาครับไอ้เฮ็ดไอ้หลังคาซาเล้ง พอดีเขาให้เฮ็ดให้ครับหลังคาซาเล้ง บ่ได้ใส่เบ็ดดนเลยครับนี่สองสามมื้อแหละล่าสุดผมใส่เบ็ดกบกำลังตัดต่อแล้วมื้อเช้านี้ครับนี่ เดี๋ยวสิลงมื้อแลงนี่แหละครับเบ็ดกบใส่อยู่อ้อมสา อยู่สวนครับอยู่ในไอ้หน้าดำหมานครับผมหมานอยู่ได้ขาย ได้วางสองโลนี่นะครับกบกบมันหลายครับ แต่ว่าตัวน้อยผมก็ปล่อยไปหลายเลย เดี๋ยวให้มันใหญ่ก่อนจังหน่อย มันหน่อยอยู่ผมปล่อยไปหลายตัวอยู่เอาตัวใหญ่มัน พอได้ขายเลยครับ วันนี้ก็ เดี๋ยว มาเล่นเบ็ดเหย้าครับผม ยี่สิบกว่าหลังเกือบสามสิบที่แรกมีสามสิบแหละครับ ผมใส่เมื่อวานบ่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่แหละ พอดีได้เขียนมาหน่อยหนึ่งลองไปใส่มึง มันฝนเทลงมาอีกครับอันนี้น้ำท่วมฝนเทหาบ่พอครับ <laughs> เสียไปสองหลัง ยังอยู่วังยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดหลังนี่แหละครับ เดี๋ยวมันนี่พามาทางนี้ครับว่าท่านนี้มาใส่เทืออยู่แถวนี่ ผุนนะครับเงาผุนเลยครับ ครับเดี๋ยวยังเขียนมากครับผม ไหนมาหลายเติบ เขียนก็มีตัวเงามันครับตัวพ่อใส่เบ็ดเลยผมไปไต่เอามาขึ้นนี่แหละ ขี่รถไต่เอาทางครับ เดี๋ยวมันมาแรงมันจะตกซ้ำมาอีกบ่ตอนนี้มันก็ตกมาสองสามมื้อแล้วครับตกมาติดต่อกัน แต่ว่าขี่ฟ้าหลายสีหนาที่ตกอยู่ดอก เดี๋ยวคันมันตกเดี๋ยวผมพาไปใส่เบ็ดกบอยู่หม่องผมไปไต่เขียด ผมไปเมืองไว้แหละ อาจจะเป็นมื้อนี้ก็คือเมืองส่งเดี๋ยวเมืองก่อนครับ เมืองอากาศก่อนเมืองมันสิตกบ่คันมันสิตกผมก็จะได้ไป ให้หาเหยื่อ เดี๋ยวไปใส่เบ็ดกบกันครับผมอยู่รอมูลนั่นแหละ เอาเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวใส่เบ็ดอันนี้กันครับ เหยื่อเขียดใส่ย่างเว้นนะครับ เดี๋ยว ย่างเว้นแล้วก็จะย่ำจักสองรอบ ย่ำรอบอันนี้บ่ายประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ แล้วก็รอบไอ้สามสี่ สามสี่ทุ่มอีกรอบหนึ่งครับแล้วก็รอบเช้า อ่ะ เหยื่อหานี่พ่อเลยครับบ่พ่อเดี๋ยวมื้อแลงผมมาใส่มาอีกก็ได้ มันหลายครับนี่มีตัวงามเลยครับนี่นะ เขียดอีโมครับ อ่ะ เดี๋ยวต่อใจเลยครับ ตามโมเดล มาเด้อ เนี่ยเขียด มึงสิมานบ่เหยื่อเขียด สิสู้เหยื่อปลาเค็งหน่อยได้บ่ แต่ว่าช่วงนี้น้ำมันหลายครับปลามันไปทั่วทิศ มองหันน้ำหลายน้ำท่วมเลยครับ มองว่าไม่ใช่เหยื่อปลาเค็งไงน้ำหลายแห้ง น้ำท่วม เมืองปลานี่ขวมมาฟังทางผีบ่มันอยู่คนละฝั่งกันครับ เอา มื้อนี้ลองฟังทางนี้เมืองปลาสิมาบ่ หวานเด้อ บ่ได้หากินหลายมื้อแล้ว โตงามเลยครับเขียดโตบ่ใส่เบ็ดเลย ผมก็กอข้างกันนะครับกอข้างแนวนี้แหละ เอา มึงสิมานบ่ เอาประมาณนี้นะครับ มาเด้อพี่เว้ยดันมาใส่เบ็ดบนนี้มาใส่โดนแล้ว เอาจังได้ก็เดี๋ยวพอกันตอนมายำรอบอันนี้เลยครับรอบแรก จัก ไอ้กล้วยใส่แล้วก็บ่ายโมงกว่าๆเนี่ยนะครับ จักบ่ายสามกว่าๆบ่ายสี่นี่แหละประมาณนี้แหละครับผม ก็ ดีบ่ดีก็สิไปคุยเหยื่อใส่เบ็ดต่ออาจจะเป็นคนละคลิปกันครับผมคลิปใส่เบ็ดกบทั้งพุ่นล่ะเอา จังได้ก็ฝากกดถือใจแน่ครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามไว้นะเพื่อเป็นกำลังใจผม ขอใส่กันครับ มึงสิมานบ่ สี่โมงกว่าๆครับเกือบห้าโมง ไปยามเบ็ดรอบแรกครับ ใส่ไว้แต่บ่ายโมงพุ่นล่ะพู้นล่ะครับยาวไปพุ่นล่ะครับ สุดกระแทปั๊บเลย ยี่สิบกว่าหลัง เกือบสามสิบหลังครับเมืองสิมีพ่อโตบ่ มีปลาบ่แถวนี้ เขียดผมคือเป็นแนวนี้ลังนี่ ตายบ่ บ่ตายครับ เอาบ่ตายบ่เปลี่ยนดอก ทรงคือบ่ ช่วงแรกๆนี่ใส่ได้ข้างเดียวครับ ข้างซ้ายข้างขวาใส่บ่ได้ครับ น้ำมันสูงแหมน้ำน้อยๆบ่ทรงสิมีปลาก็เลยบ่ได้ใส่ครับใส่เลยข้างเดียว ใส่ข้างเดียวไปไกลเติบอยู่ มันสิมีอยู่ในรุ่นพ่อหลังบ่นี่ หลังนี่คือดินดินวะดินอีหยัง โอ้มีปลาตัวนี้ครับ นั่นนั่น เต็มเลขครับผมโอ้ปลาคอตัวงามอยู่ครับ เนี่ยดูงามเลยครับนี่ตัวปลาเอาเอาเต็มเลขมาแล้ว <laughs> เหยื่อเขียดผมทำงานแล้วเต็มเลขมาแล้วแต่ตัวเป็นไงเป็นไหนครับ ตัวงามๆนี่แหละ เอา ยังอีกหลายอยู่ครับ ยี่สิบเจ็ดหลังยี่สิบแปดหลังนี่แหละครับ เสียสองสามหลัง <laughs> นั่นหลังนี่มีห้อยสวบอยู่ครับนี่ นี่มึง เขียดผมฝงมึงเทิงเลย เอาเอาใส่เหยื่อไปกันก่อน ปลาส่งสวบดีอยู่ครับปลาส่งกินดีอยู่ แต่ผมเห็นหลังนั้นโยกๆอยู่ว่าหันนี่ครับนี่หลังต่อหน้านี่ครับ ส่งโยกๆอยู่ มันโยกอีหยังเดี๋ยวไปเมืองก่อน แต่มันโยกบ่แห้ง ว้ายปลาตัวนี้ครับ เอาเอานั่นนั่นนั่น <laughs> มานะครับตัวงามนี่นะครับบ่ใหญ่แห้งปลาไหมไหม เนี่ยเอาเตรียมสองเลยครับผม นับสองเลยครับตัวสำคัญเลย น่าจะเป็นขอกเดียวกัน <laughs> แต่ว่าหลังตัวหนานี่หมอบหมอบอยู่ครับนี่อยากอยู่บ่อยู่ ขั้นหมอบอยู่ อยู่บ่น้อนี่ ผมว่า เนี่ย ขั้นโกงลงเลย อยู่บ่ มันยังไง อยู่บ่อยู่ บ่อยู่ครับ ปลาส่งสวบดีอยู่ครับ มันทำบ่อยู่ ที่เรียกว่าสิไปขุดเหยื่อใส่เบ็ดกบมึงส่งสิบ่ได้ไปดอกครับ เดี๋ยวไปหาเขียดดีกว่าเดี๋ยวช่วงหัวค่ำเขียดมันออก พอดีล่ะเอาไว้ยามรอบดึกพอดี เนี่ยหลังๆเริ่มใส่ได้สองฝั่งแล้วครับ นั่นทางนี้ก็มีตัวตัวนั่นนั่น นั่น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  โอ้หลุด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  โอ้ โอ้มันติดที่ปากมันหน่อยเดียวไหมหลุดซ้ำ เสียดายเสียดาย มันหลุดครับ ตัวรุ่นเดียวเดียวกันล่ะ ปลาตัวมันใหญ่มันรุ่นจะเอาเบ็ดสันมาใส่ครับเพราะว่าหมากเบ็ดมันจังหน่อยอันนี้มันหมากเบ็ดมันใหญ่นี่ ปลาตัวมันใหญ่ใกล้สิเบิดแล้วครับนี่หอดหัวมุมนี่แหละนี่ นั่นแล้วนี่กินอยู่ครับผังบ่อยู่ปลาสวบดีครับ นั่น เอาเอาเอาเดี๋ยวยังว่ากันอีกมันแรงละ ปลากินดีอยู่ครับ เดี๋ยวมันรุ่นสิเอาเบ็ดหน่อยมาใส่ดีกว่า เบ็ดแล้วครับเรือลังเดียวลังสุดท้าย ห่วยลังนี่เขียดคือมันอยู่สูงแท้ ว้ายมันโดดขึ้นมา เต้นว่ายังล่ะ ไปลงไป สองแต้มครับรอบนี้สามไหมล่ะตัวหนึ่งมันหลุดไปก็รุ่นเดียวกันนี่ครับรุ่น ใหญ่กว่าสองมือหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวบรรลุนสิเอาเบ็ดหน่อยมาใส่ครับเบ็ดขั้นสั่น ขั้นนี้มันอย่างยาวเนี่ยมันใส่ยากครับผมว่าของมันเริ่มสูงแหละ เขียดก็ยังบ่หลายครับปลากินดีเบิดสุหลังครับเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวช่วงหัวค่ำเขียดมันสิออกเดี๋ยวผมไปหาเขียดเดี๋ยวจากสองทุ่มมายามรอบหนึ่งกันได้เขียดไล่แล้วรอบดึกที่มายามอีกรอบหนึ่งครับรอบหาทุ่มหกทุ่ม เอาขันปลากินดีจริงๆต้องมายามดูๆครับผม เอา รอบนี้สองเต็มครับผมเขียดก็ยัง วางสิบตัวอย่างแหละคือเดี๋ยวไปหาอีกก่อน กันได้ไล่ก็ยังมายามอีกสองรอบอันนี้อันใดบ่ไล่ก็ยังมายามอีกรอบเดียว เดี๋ยวพอกันอีกรอบนึงครับผมแต่ผมไปหาที่เมืองเกียรติก่อนดีได้ไล่ทำใด อ่ะเดี๋ยวพอกันครับผม โอ้ยสองตัวงามอยู่ครับ สวัสดีตอนค่ำ สองทุ่มครับผม เวลายามเบ็ดรอบที่สอง วังหกโมงทุ่มหนึ่งผมไปขี่รถคูบเขียด ได้มาบักหลายครับ คูบค่าเดียวครับนี่ช่วงหกโมง ช่วงน้ำหมอกกำลังลงหอดทุ่มหนึ่งครับ ได้มาบักหลายครับแต่หังตัวบ่ใหญ่แห้งจับเนี่ยครับพอดีเลยเพราะว่าปลาบ่ใหญ่ไหม รอบแรกวัง สี่หาโมงได้ไปสองแต้ม ลดตัวหนึ่ง เมืองรอบนี่สิมีจักตัว สิเป็นตะไดยามอีกจักรอบบ่นี่ ปากแล้วแม่แม่ไปทั้งพุ่น ทรงคือบ่รอบนี่ ห่วย เหยื่อบ่ดิ้นบ่วะเดี๋ยวสิได้เปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับผม ไปทรงคือบ่ดอกครับ รอบนี้ น้ำหมอกลงบ่คักเลยครับ ฟ้าก็เหลือมอยู่ไกลๆพุ่นบ่ฮู้ว่ามื้อแลงสิตกบ่ดึกๆนี่ ฮึดังนี่คือเป็นแนวนี่ อยู่บ่น้อนี่ คันเบ็ดโค้งเลยครับ โอ้โห โอ้งู งูมันกินปลาครับ มันปล่อยแล้ว อืมมันสิมันกินปลาคอใหญ่ไหม มึงโตปลาแม่บักใหญ่ไหม เนี่ยมันมาขาบหางว่าหั่นนี่ครับ โอ้มึงโตปลาดีแล้วครับโตงามเลยเอาเอาเตรียมเลขครับ โอ้ย งูมันกำลังมากินว่าหั่นนี่ <laughs> มันคายออกเลย ตัวใหญ่ปานสิกินได้บ่ แต้มแรกมาแล้วครับรอบนี้ ตัวงามครับตัวงามกว่ารอบแรกเลย แต่ว่างูมันจะไม่กินเสยว่าหั่นนี่ งูตัวทออีหยังบุนี่ น่าจะใหญ่กว่าโปมืออยู่ดอกผมว่างูปากกว้าง อะ ย่างอีกหลายครับกำลังย่างเดี๋ยวสองสามหลังเอง หลังนี้ดีเป็นได เนี่ยดีบ่ คือบ่ดิ้น โอ้ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ มีอีกบ่ แต่ว่าก็ยังหลายอยู่นะครับ <laughs> บ่ทั้งเครื่องทางอยู่ นั่นหลังนี้ หลังนี้ อยู่บ่นี่ เอาคนอยู่ โอ้ยบ่อยู่ครับ โอ้ เครื่องทางเลยครับ กำลังได้แต้มเดียวนึงแหม ส่วนหลายเหยื่อสิยั่งแหม บ่คือกังเว้นเลย กังเว้นเหยื่อเบิดเกือบสุหลัง มันสิมีอีกพอแต้มบ่นี่ พอได้ตื่มกันนะ ห่วย คือหมอหมอบ่หลังนี่อยู่บ่นี่ อยู่บ่ นั่นนั่นยังดิ้นดิ้นอยู่ครับ ยังดิ้นอยู่ โอ้โหโอ้โหตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่เดี๋ยวเราหาหมอแก่ขึ้นก่อน แต้มที่สองครับตัวงามเลยตัวนี้ รุ่นซ้ำแขนนี่ครับ อ่าเดี๋ยวการอยู่ครับนี่ นี่ตัวแรกตัวแรกซ้ำแขนครับตัวแรก แต่ว่าตัวสองตัวงามอยู่ เออจังสีได้ไหมจังแมนเหี่ยเกียด เออเต็มใหม่เต็มมือ ได้การครับผมเต็มที่สอง ตัวงามสีได้ไหมบ่คือรอบแรกมีตัวหน่อยๆ เออเต็มใหม่เต็มมือดีครับอ้วนครับ โอ้โหอย่าอย่า โอ้ยอย่าสลอ ในการครับผมต้องเตรียมแล้ว ได้การครับตัวที่สองตัวงามเลยใหญ่กว่าตัวแรก เนาะยังสีในแม่ยังสมเหยื่อเขียดบ่คือกังเว้น กังเว้นตัวน้อยๆใหญ่กว่าสองนิ้วหน่อยหนึ่ง ข้างหลังก็เริ่มใส่สองฝั่งแล้วครับบัดนี้ มึงฟังนี่สิได้โตบ่สิมีโตบ่ ห่วย ดิ้นเซยอยู่ <laughs> มีอีกบ่ บ่ล่มเลยแม่ครับฝนตกแท้ดึกๆนี่ผมว่าเอาเอาจังซี่ อืมนางนี่เงี้ยคืออยู่สูงแท้ มาตั้งตายพวก <laughs> หอนเอาคัก มันไม่ล่มเลยแม่ ใบเขาบ่ตีหัวเม็ดเลยครับใกล้สิเบิดแหละ แต่ว่าขางทางนี้บ่ทันได้พอโตอยู่เด้นี่ อยู่บ่หลังนี่ อยู่บ่ อยู่บ่อยู่ บ่อยู่ <laughs> เบิดแล้วครับเหลือหลังเดียว เหลือหลังเดียว โอ้ผมย้ายไว้ฝั่งพี่ครับ ที่เหลือมันอยู่ฝั่งเท่านี้ล่ะ มึงส่งปลาสิบ่กินข้าวฝั่งเท่านี้ก็เลยย้ายไว้ฝั่งพี่ หลังสุดท้าย นั่น อยู่บ่นี่ อยู่บ่ ผมว่าบ่อยู่ บ่อยู่อีหลีครับ โอ้ยเอาเอาเดี๋ยวใส่เหยื่อไว้รุ่นใหม่ ผลงานรอบสองครับ ตัวงามตัวนี้ ตัวนี้ตัวแรก ตัวแรกงูกำลังมาขาบ มันมาขาบหางมัน แล้วก็ปล่อยครับแต่ว่าอ้วนคักเลยครับ ตัวนี้รอบแรก รอบแรกหน่อยไว้เลยบัดนี้ แต่ว่ารอบแรกปลากินดีอยู่ครับเหยื่อเบิดเกือบสุดหลัง แต่ว่ารอบสองนี่เหยื่อยังหลาย บ่ค่อยได้ใส่เหยื่อ เขียดก็ยังหลายครับนี่นะครับ เต็มอยู่ครับนี่ เดี๋ยวฝนตกดึกๆสิพี่ไต่ไว้อีกครับ คันบ่ตกก็ ดึกๆมันก็ออกอีกครับรอบหนึ่ง น้ำหมอกลงอีกรอบหนึ่งดึกๆมึงส่งอยู่บ่ได้พยายามอีกนะครับรอบดึก เพราะว่าเหยื่อมันยังหลายอยู่ครับ เหยื่อเอาไว้ใส่มื้ออื่นดีกว่า เดี๋ยวมื้ออื่นพาไปหม่องใหม่ พาไปหม่องอันนี้ฝั่งตรงข้ามหม่องหัวห้วย เอาเดี๋ยวพอกันมื้ออื่นเช้าสำหรับคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับผม เฮ้ยอยากอ้วนนะครับนี่บางทีละ สวัสดีตอนเช้าครับผม อากาศเย็นคือเก่า เย็นน่ะหมอกครับ เมื่อคืนฟ้าเหลื่อมอยู่ไกลๆแต่ว่าจะสิตกบ่ตกครับผม เมืองส่งสิออกแล้วครับพายุ ไปกู้เบ็ดครับ ใส่ไว้แต่เมื่อวาน ตอนบ่ายๆ ยามสองรอบครับเมื่อวานนี้ พูด ลูกน้องผมไปก่อนเลย รอบแรกกันยามช่วงสี่โมงห้าโมงแลงครับ ได้สองแต้ม แต่รอบนั้นปลากินดีอยู่ของตัวน้อยครับ ได้สองตัว ยามรอบสองทุ่มอีกเทื่อนึงครับ ก็ได้อีกสองตัวแต่รอบนั้นตัวใหญ่ เหยื่อยังคือเก่าอยู่ครับ ไปยังไงเร็ว รอบสองทุ่มเมื่อคืนนี้ ส่วนหลายเหยื่อสิยังครับ บ่ค่อยได้ใส่เหยื่อเมื่อคืนนี้แต่ว่ารอบ รอบแรกกัน เหยื่อเบิดสุหลังครับ เหยื่อยังคือเก่าอยู่ไหมนี่โซคือบนเช้านี้ <laughs> บ่เป็นเลยครับ ยามคืน เหยื่อเขียด ย่างกายมายังเบิดสุหลังแหม เหยื่อเขียดต้องใส่ยามเว้นยามเช้า อื้อหลังนี้คือเป็นแนวนี้ คันเบ็ดผมคือหมุนอยู่จั่งซี้ มันเขาเอามาปลดเอาบ่ เอ้าคันบ่แม่นนี่ผมว่า ฮะ แม่นคัก ผู้ใดบ่มาปลดเอา ฮะ ผมบ่ได้ปักไว้จั่งซี้ดอกครับนี่ โอ้ จั่งให้เนาะคนเนาะ เนาะสามันดอกครับ ถือว่าทำบุญทำทานไป ย่างๆโตเลยเด้อ ทางมันทันมีพอโตอยู่ เขามายามให้ล่ะ เหยื่อดิ้นเดี่ยวๆคือเก่าครับ บ่เป็นเลยยามคืน ใส่ยามเว้นอยู่กับยามเช้า หลังหนึ่งก็ห้อยคนมาถอดแหม ผู้ใดบ่ถอดคันเบ็ดผมออก ข้างนี้ก็ทันมีพอโตอยู่เลยนะครับข้างขวามือ นั่นได้พอแต้มอยู่ ลูกน้องผมก็เรียนไปลบไปลบมาอยู่นี่ เอานี่ดิเป็นได บ่อยู่ซ้ำ โอ้จะสิเบิดแหละครับ บ่ได้ปลาพอตัวแม่ยามเช้าขี้ร้ายแฮง หลังนี้เหยื่อยังแต่หัว โอ้ย เบิดละเหลือหลังเดียว หลังเดียวหลังสุดท้าย โอ้บ่อยู่ครับ บ่เป็นเลยครับยามคืน ยามคืนปลาบ่กินบ่ครับเหยื่อย่างหลายแหมผมปล่อยไปเบิดล่ะ อยู่ยามเว้นบ่ได้เดี๋ยวจักหน่อยผมสิใส่นี่ครับ เดี๋ยวจักหน่อยกินข้าวแล้วจักแปดโมงก็สิไปใส่ได้พาไปใส่ทางพุ่นครับ ทางไอ้ทางข้างห้วยทางตรงข้ามฝั่งตรงข้ามกันแหม เดี๋ยวจะบีคันหน่อยครับ คนยังแนมบ่เห็น อันนี้คันมันยาวโพดคนมันแนมเห็นครับ มันมีหลังหนึ่งมันถูกถอดออก ถูกถอดออกจากนี่ข้างหน้าแล้วก็ปักขึ้นไว้ แต่ว่าปากปลาเขาแตกมันเบิดเด้หน้าเขาสิปลดเอาล่ะ เอาเอาไปยังนะครับ อ่าเมื่อคืนก็ได้อยู่สองตัวก็ตัวงามอยู่ครับตัวใหญ่อยู่ วางครึ่งกิโลได้อยู่ดอกครับ กับอีกตัวหนึ่งก็งูกำลังกินอยู่ แต่ว่ารอบสามไอ้สี่โมงห้าโมงอ่ะปลาตัวบ่ใหญ่ครับ ใหญ่ก็สองนิ้วหน่อยหนึง เอา ว่าไปใส่มาวันนี้ แลนเหรียญตัวทีบ เอาแค่นี้ก็ฝากไว้เด้อครับผมฝากกดติดใจแน่ครับผมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผม เช้านี้อาจสิบ่มานครับผมแต่ว่า กลางเว้นปลากินดีกว่าคันเหยื่อเขียดกลางคืนบ่เป็นเลย เอ้าแล้วจังว่ากันคลิปต่อไปเบิ่งคลิปต่อไปสิมานบ่ได้จะไปขุด ดีแล้วผมเมื่อคืนผมบ่ได้มาอีกดึกๆผมไปไต่เขียดฟังทางพุ่น ได้มาหลายเติบอยู่ครับ เอาเดี๋ยวพายามดูบัดนี้ ยามจักสามสี่รอบมึง ยังไงก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับขอคลิปต่อไปเดี๋ยวเราลุ้นเมืองคลิปกันสิมานจำใดเดี๋ยวฟังทั้งหมดไปเดี๋ยวพอนะผม